ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่141จากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายอปทาน ตินทายกวรรคที่53อามันทะผลทายกเถราประธานที่9บุพจริยาของพระอามันทะผลทายกเถระข้อที่119พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระผู้ทรงรู้จบธรรมทั้งปวงผู้เป็นผู้นำของโลกออกจากสมาธิแล้วเสด็จจงกรมอยู่ครั้งนั้นเราหาบผลไม้มาได้พบพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระมหามุนีผู้ปราศจากธุลีคือกิเลสกำลังเสด็จจงกรมอยู่เรามีจิตเลื่อมใส มีใจโสมนัสประคองอัญชลีไว้เหนือเศียรเกล้าถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วถวายผลแฟงในกัปที่108,000 กัปนี้เราได้ถวายผลไม้ใดในครั้งนั้นด้วยการถวายผลไม้นั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งการถวายผลแฟง เราเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่การที่เราได้มา ในสำนักของพระพุทธเจ้าของเราเป็นการมาดีแล้วหนอวิชชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระอามันทะผลทายกเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการชนี้แล อามันทะผลทายกเถราประทานจบ สุคันธาเถราประทานที่10บุพจริยาของพระสุคันธาเถระข้อที่120พระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพราหมณ์ทรงมีพระยศยิ่งใหญ่พระนามว่ากัสสปะโดยพระโคตรทรงประเสริฐกว่าเจ้าลัทธิทั้งหลายเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในภัทรกัปนี้พระองค์ทรงสมบูรณ์ด้วยอนุพยัญชนะมีพระลักษณะอันประเสริฐ32ประการอันรัศมีประมาณ3 วาแวดล้อมปกคลุมด้วยข่ายรัศมี ทรงให้สัตว์เกิดความยินดีเหมือนดวงจันทร์ส่องแสงสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ทรงยังหมู่สัตว์ให้เยือกเย็นเหมือนเมฆฝนเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณเหมือนสาคร พระองค์เป็นประหนึ่งว่าแผ่นดินโดยศีลประหนึ่งว่าภูเขาหิมพานต์โดยสมาธิประหนึ่งว่าอากาศโดยปัญญา เป็นผู้ไม่เกี่ยวเสมือนลมมีธรรมะเครื่องอยู่ตามพระอัธยาศัยไม่ทรงบกพร่องทรงแกล้วกล้าในบริษัททรงประกาศสัจธรรมช่วยมหาชนให้รอดพ้นครั้งนั้นเราเป็นบุตรเศรษฐีผู้มียศยิ่งใหญ่ในกรุงพาราณสีเรามีทรัพย์และข้าวเปลือกมากมายจึงมีความองอาจ เราเที่ยวเดินเล่นไปจนถึงป่ามฤคทายวันได้เห็นพระศาสดาผู้เป็นที่พึ่งของสัตวโลกกำลังทรงแสดงอมตะบทอยู่มีพระดำรัสเกลี้ยงเกลาน่ารักมีพระสุรเสียงเหมือนเสียงนกการเวกมีพระสำเนียงก้องเหมือนเสียงหงส์และเสียงกลองใหญ่ ยังมหาชนให้ทราบชัดอยู่ครั้นเราได้เห็นพระผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเทพและได้สดับพระสุรเสียงอันไพเราะแล้วจึงได้ละโภคทรัพย์มากมายออกบวชเป็นบรรพชิต เราบวชแล้วเช่นนี้ไม่นานก็เป็นพหูสูต เป็นพระธรรมกถึกมีปฏิภาณอันวิจิตรเราเป็นคนองอาจในการพรรณนาได้พรรณนาพระคุณของพระศาสดาผู้มีพระชวีวันดังทองคำในท่ามกลางบริษัทใหญ่บ่อยๆว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้เป็นพระขีณาสพเป็นผู้ตื่นแล้วไม่มีทุกข์ทรงตัดความสงสัยได้แล้วทรงถึงความสิ้นกรรมทุกอย่างทรงพ้นกิเลสแล้วในธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้นั้นเป็นผู้ตื่นแล้วทรงแกล้วกล้าดุจราชสีห์พระองค์เป็นผู้ประเสริฐยิ่งทรงประกาศธรรมจักรอันประเสริฐแก่ชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลกทรงเป็นพระฤาษีฝึกพระองค์เองและทรงฝึกผู้อื่นทรงสงบระงับเองและทรงทำผู้อื่นให้สงบระงับเป็นผู้ดับกิเลสเองและทำให้ผู้อื่นดับกิเลสเป็นผู้เบาพระทัยเองและทรงยังมหาชนให้เบาใจ ทรงมีความเพียรแกล้วกล้ากล้าหาญมีพระปัญญาทรงประกอบด้วยพระกรุณาทรงมีความชำนาญเป็นผู้มีชัยชนะเป็นพระชินเจ้าไม่ทรงขนองทรงหมดความห่วงใยเป็นผู้ไม่หวั่นไหว ไม่สั่นสะเทือนเป็นนักปราชญ์ไม่หลงไหล ไม่มีใครเสมอเหมือนเป็นมุนีทรงเอาธุระ ทรงอาถรรพ์แม้ในหมู่เจ้าลัทธิดังโคอุสภราช พญาคชสารและพญาราชสีห์เป็นผู้ปราศจากราคะปราศจากมลทินเป็นดังพรหมกล้าหาญกว่านักปราชญ์หักเสียซึ่งข้าศึกคือกิเลสหมดเสี้ยนหนามปราศจากความเศร้าโศกไม่มีใครเสมอเหมือนเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้หมดจดเป็นพราหมณ์เป็นสมณะเป็นที่พึ่งเป็นหมอเป็นผู้กำจัดลูกศรในวงเล็บคือความโศกเป็นนักรบเป็นผู้เบิกบานเป็นผู้คงแก่เรียนไม่หวั่นไหวมีใจเบิกบานยิ้มแย้มทรงฝึกอินทรีย์เป็นผู้นำตนไป เป็นผู้ทำเป็นผู้นำเป็นผู้ประกาศเป็นผู้ทำสัตว์ให้ร่าเริงเป็นผู้วิทย์เป็นผู้ตัด เป็นผู้ฟังเป็นผู้สรรเสริญเป็นผู้ไม่กำเริบปราศจากลูกศรไม่มีทุกข์ไม่มีความสงสัยเป็นผู้หมดตัณหาปราศจากธุลีเป็นผู้ขุดเป็นผู้ทำลายเป็นผู้กล่าวเป็นผู้ทำให้ปรากฏ เป็นผู้ยังสัตว์ให้ข้ามให้ทำประโยชน์ให้สร้างประโยชน์เป็นผู้ให้ถึงสัมปทาเป็นผู้ยังสัตว์ให้บรรลุเป็นผู้มีประโยชน์เกื้อกูลเป็นผู้ฆ่าทรงทำกิเลสให้เร่าร้อนทำตัณหาให้เหือดแห้งดำรงอยู่ในสัจจะหาผู้เสมอเหมือนมิได้ไม่มีสหายทรงมีความเอ็นดูมีมนต์อัศจรรย์ไม่ทรงหลอกลวงเป็นผู้ทำเป็นพระฤาษีในวงเล็บพระพุทธเจ้าองค์ที่เจ็ด ทรงข้ามพ้นความสงสัยแล้วไม่ทรงถือพระองค์ทรงมีคุณหาประมาณมิได้ ไม่มีใครเปรียบปาน ล่วงคลองแห่งถ้อยคำทุกชนิด บรรลุธรรมในการแนะนำเวไนยสัตว์ทั้งปวงทรงชนะหมู่มาร ความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐมีพระนามว่าสัตตรังสีในวงเล็บรัศมีกำหนดด้วยร้อยพระองค์นั้นย่อมนำอมตะมหานิพพานมาให้เพราะฉะนั้นความศรัทธาในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและในพระสงฆ์จึงมีประโยชน์ยิ่งใหญ่ เราสรรเสริญพระพุทธเจ้าผู้เป็นสรณะอย่างสูงสุดของโลกทั้งสามด้วยพระคุณดังยกตัวอย่างมานี้แสดงธรรมกถาในท่ามกลางบริษัท จุติจากอัตภาพนั้นแล้วได้เสวยสุขอันยิ่งใหญ่ในสวรรค์ชั้นดุสิตจุติจากดุสิตแล้วเกิดในมนุษย์เป็นผู้มีกลิ่นหอมลมหายใจออกกลิ่นปากและกลิ่นกายของเรา ก็เช่นนั้นเหมือนกันคือมีกลิ่นหอมและกลิ่นหอมนั้นนั่นแหละฟุ้งไปเนืองนิดเรามีกลิ่นหอมทุกอย่างกลิ่นปากของเราหอมฟุ้งอยู่ทุกเมื่อปานดังดอกปทุมดอกอุบลและดอกจำปาและกายของเราก็หอมเหมือนเช่นนั้นทั้งหมดนั้นเป็นผลแห่งการกล่าวสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าผลนั้นน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งขอท่านทั้งหลายทั้งหมดจงตั้งใจฟังภาษิตของเราครั้นเรากล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าซึ่งนำประโยชน์และความสุขมาให้แล้วเป็นผู้มีจิตผ่องใสในธรรมทั้งปวงเป็นสงฆ์ผู้ประกอบด้วยความเพียรมียศถึงความสุขน่ารักใคร่รุ่งเรืองน่ารักน่าชมเป็นผู้กล่าวไม่ดูหมิ่นดูแคลนไม่มีโทษและเป็นผู้มีปัญญา ขวนขวายในธรรมะที่เป็นที่สิ้นกิเลสผู้ภักดีต่อพระพุทธเจ้าย่อมได้นิพพานโดยง่ายเราจะกล่าวถึงเหตุของสิ่งเหล่านั้นเชิญท่านทั้งหลายฟังเหตุนั้นตามความเป็นจริง เราถวายบังคมก็เพราะค้นพบพระยศที่มีอยู่ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะฉะนั้นแม้เราจะเกิดในภพใดๆก็ย่อมเป็นผู้มียศในภพนั้นๆเราสรรเสริญพระพุทธเจ้าผู้ทำที่สุดทุกข์และพระธรรมอันสงบระงับอันปัจจัยมิได้ปรุงแต่งเป็นผู้ให้ความสุขแก่สัตว์ทั้งหลายฉะนั้นจึงได้รับแต่ความสุข เราเป็นผู้ประกอบด้วยปีติในพระพุทธเจ้าสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าว่ามีทั้งส่วนพระองค์และที่เป็นประโยชน์แก่คนอื่นเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นผู้น่ารักใคร่เมื่อเรากล่าวสรรเสริญพระคุณชื่อว่าชมเชยพระผู้นำ ซึ่งทรงชำนามานล่วงพ้นเดียรถีครอบงำเดียรถีชั่วเสียได้เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นคนมีความรุ่งเรืองเมื่อเรากล่าวสรรเสริญพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าทำพระองค์ให้เป็นที่รักแห่งหมู่ชนด้วยเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นผู้น่ารักน่าชมเหมือนดวงจันทร์ในสารทการฉะนั้น เราชมเชยพระสุคตเจ้าด้วยวาจาทุกอย่างตามความสามารถเพราะฉะนั้นเราจึงมีปฏิภาณวิจิตรเหมือนท่านพระวังคีสะ คนพาลพวกใดเป็นผู้มีความสงสัยจึงดูหมิ่นพระมหามุนี เพราะฉะนั้นเราข่มขี่คนพาลพวกนั้นโดยชอบธรรม เราได้ช่วยกำจัดกิเลสของสัตว์ทั้งหลายด้วยการสรรเสริญพระพุทธเจ้าเพราะอำนาจแห่งกรรมนั้นเราจึงเป็นผู้มีใจปราศจากกิเลส เราผู้แสดงพุทธานุสติได้ทำปัญญาเครื่องตรัสรู้ให้เกิดแก่ผู้ฟังเพราะฉะนั้นเราจึงเป็นผู้มีปัญญาเห็นแจ้งอรรถอันละเอียด เราเป็นผู้สิ้นอาสวะทุกอย่างจากข้ามผลสาครคือสงสารไปได้และมีความชำนิชำนาญไม่ถือมั่นถึงความดับสนิทในกัปนี้เองเราได้ชมเชยพระชินเจ้าใด ด้วยการชมเชยนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งพุทธบูชา เราเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ การที่เราได้มา ในสำนักของพระพุทธเจ้าของเราเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระสุคันธาเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการชนิแล สุคันธาเถราประทานจบตกถากิงกนิปุพพะวรรคที่50เป็นต้นอปทานทั้งหมดในวรรคที่50วรรคที่51วรรคที่52และวรรคที่53มีความหมายง่ายทั้งนั้นแล รวมอปทานที่มีในวรรคนี้ตินมุตถิทายกเถราประทานหนึ่งเวจกะทายกเถราประทานหนึ่งสรณคมนิยาเถราประทานหนึ่งอภัญชนะทายกเถราประทานหนึ่งสุปตะทายกเถราประทานหนึ่งทันดะทายกเถราประทานหนึ่งคิริเนลปูชกะเถราประทานหนึ่งโพธิสัมมัชกะเถราประทานหนึ่งอามันดะผลทายกเถราประทานหนึ่งสุคันธาเถราประทานหนึ่งในวรรคนี้นับคาถาได้ทั้งหมด123คาถาตินทายกวรรคที่53จบ กัจจายนะวรรคที่54มหากัจจายนะเถราประทานที่หนึ่งบุพจริยาของพระมหากัจจายนะเถระข้อที่121พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระผู้ปราศจากตัณหาทรงชำนะสิ่งที่ใครๆเอาชนะไม่ได้ทรงเป็นผู้นำได้เสด็จอุบัติขึ้นในกัปที่100,000แต่ภัทรกัปนี้พระองค์เป็นผู้แกล้วกล้ามีพระเนตรเสมือนใบบัวมีพระพักตร์ปราศจากมลทินดุจดวงจันทร์มีพระชวีวันดั่งทองคำมีพระรัศมีซ่านออกดุจแสงอาทิตย์ เป็นที่ติดตาตรึงใจของเหล่าสัตว์ประดับด้วยพระลักษณะอันประเสริฐเกินที่จะบรรยายด้วยถ้อยคำได้ อันหมู่มนุษย์และเทวดาสักการะ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ทรงยังสัตว์ให้ตรัสรู้ ทรงนำไปได้อย่างรวดเร็ว มีพระสุรเสียงไพเราะ มีพระสันดานมากไปด้วยพระกรุณา ทรงแกล้วกล้าในท่ามกลางบริษัท พระองค์ทรงแสดงธรรมอันไพเราะ ประกอบด้วยสัจจะสี่ ทรงฉุดขึ้น ซึ่งหมู่สัตว์ที่จมอยู่ในเปลือกตม คือโมหะ ครั้งนั้นเราเป็นดาบสสัญจรไปคนเดียว มีป่าหิมพานต์เป็นที่อยู่อาศัย ขณะไปสู่มนุษยโลกทางอากาศ ได้พบพระชินเจ้า เราได้เข้าไปเฝ้าพระองค์ แล้วสดับพระธรรมเทศนาของพระธีรเจ้า ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ